สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักวันนี้แม่ไหมจะพามาทำพริกคั่วนะคะเอาใส่ในยำนะคะ โรยหน้านะคะไว้สำหรับโรยหน้านะคะยำต่างๆนะคะที่เราจะตกแต่งให้เขามีสีสันน่ารับประทานนะคะแม่ไหมก็เด็ดคั่วเขาออกก่อนนะคะจากนั้นนะคะแม่ไหมก็เตรียมน้ำใส่กระมังเพราะว่าเราจะต้องล้างก่อนค่ะเพราะพริกแห้งนะคะเขาก็มีฝุ่นมามาจับเหมือนกันนะคะแม่ไหมก็เลยจะล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้าง ไม่นานนะคะก็เอาขึ้นใส่กระชอนพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ หลังจากนั้นแม่ไหมก็ จากนั้นก็จะเอามาคั่วนะคะใช้ไฟกลางค่ะคั่วให้น้ำเขาแห้งสักนิดก่อนนะคะเพราะว่าเราเพิ่งผ่านการล้างมาค่ะยังไม่ได้แห้งดีนะคะแม่ไหมก็จะคั่วไปสักพักค่ะ เมื่อก่อนนะแม่ไหมไม่ได้ทำวิธีนี้นะคะคุณผู้ชม แม่ไหมก็จะใส่น้ำมันเยอะเลยค่ะอันนั้นเขาเรียกว่าการทอดพริกจริงๆเลยนะคะ สุดท้ายแล้วน้ำมันเหลือค่ะเหลือเยอะเนี่ยต้องทิ้งตลอดเลยนะคะเพราะว่าถ้าเอามาทำอาหารหรือทอดอะไรต่อก็คือจะเผ็ดด้วยนะคะ น้ำมันที่เหลือจากการทอดพริกก็จะเผ็ด พอมาทำวิธีนี้เอาแม่ไหมรู้สึกว่าง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ เอาน้ำมันก็ไม่ต้องทิ้งค่ะประหยัดด้วยนะคะวิธีนี้ แล้วพริกก็กรอบด้วยนะคะเก็บไว้ได้นานค่ะ ไม่ไม่ได้เป็นมันเยิ้มนะคะเวลาที่เรากินพริกคั่วนะคะทำง่ายมากๆเลยนะคะวิธีนี้แม่ไหมชอบค่ะเพราะว่าเวลาที่ทอดพริกตอนนั้นนะคะเราจะมองแบบว่า โอ้ยมันจะไหม้หรือยังนะจะต้องแบบว่าทอดระดับไหนนะคะน้ำมันก็เหลือก็ต้องทิ้งด้วยเอามาใช้อีกก็ไม่ได้เพราะว่าน้ำมันน่ะคือเผ็ดจากพริกแล้วไงคะ พออันนี้เราก็จะได้ใส่น้ำมันนิดเดียวเราก็จะคั่วให้ให้น้ำแห้งสักนิดนึงก่อนนะคะ พอพริกเริ่มแห้งแล้วนะคะแม่ไหมก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ไปนิดหน่อยก่อนถ้าใครชอบชอบมากนะคะก็ใส่เพิ่มลงไปได้อีกนะคะเพื่อจะได้ให้เป็นเงามากขึ้น แม่ไหมก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ วิธีนี้ แม่ไหมเองนะคะเพิ่งจะรู้นะคะว่าเขาทำแบบนี้ได้ คือเห็นแม่ทำเราก็ทำตามแม่นะคะ แม่เขาก็ไม่ได้ทำวิธีนี้ให้ดูเนาะ โอ้วิธีนี้ง่ายกว่าค่ะ นี่นะคะผัดไปเรื่อยๆนะคะจนเขาแห้งกรอบดีนะคะถ้าใครอยากจะเพิ่มน้ำมันเข้าไปอีกนะคะเพราะมองแล้วคืออาจจะยังไม่เงามากที่ควรนะคะสามารถเพิ่มน้ำมันพืชเข้าไปได้อีกนะคะ เดี๋ยวแม่ไหมก็ว่าจะขอตัวเพิ่มน้ำมันพืชเข้าไปอีกสักนิดนึงนะคะ แม่ไหมไม่ได้อัดบันทึกภาพตอนใส่น้ำมันรอบสองนะคะแม่ไหมใส่น้ำมันไปอีกนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะหลังจากที่เราคั่วมาเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะกรอบแล้วนะคะ เพราะว่าทำวิธีนี้แม่ไหมก็จะมองเห็นได้ชัดนะคะว่าเออ จะพอได้หรือยังนะคะแต่ถ้าเป็นการทอดแม่ไหมนะกลัวว่าเขาจะไหม้เลยนะคะคือถ้าเราปล่อยไว้นานสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาออกมาก็คือไหม้เลยนะคะแต่วิธีนี้นะคะโหดีมากๆเลยค่ะ แม่ไหมจะพอแล้วนะคะคิดว่าน่าจะกรอบแล้วก็ได้ที่แล้วค่ะ นี่นะคะแม่ไหมก็เอามาเทใส่ถาดไว้นะคะแล้วก็กระจายเขาจะได้หายร้อนเร็วๆนะคะ ดูสิคะสวยงามมากเลยค่ะวิธีนี้ดีมากๆเลยนะคะขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ